ก็จริงๆแล้วผมว่าเป็นกระบวนการของทางสภาอยู่แล้ว ซึ่งร่างพรบเราก็ยื่นไปแล้วครับ ก็ ก็เข้าไป คิว แล้วก็จริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องไปเสนอ ให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ ก็ยังไงฝากไปแสดงความคิดเห็นด้วย ก็ยืนยันว่าเป็นร่างเก่า แล้วก็เป็นร่างที่ดีที่สุดที่ ผมได้ทำมานะครับ ที่ก่อนกรรมาธิการ แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ก็น่าจะผ่าน
จริงๆก็อยากให้ ปลดล็อกเรื่องกฎหมายหลายๆตัวครับ เช่นการผลิตขั้นต่ำที่สูงเกินไปครับทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะทดลองทำได้เนาะแล้วก็ถ้าอยากให้ถ้าเกิดกฎหมายตรงนี้สามารถที่จะเอื้อให้กับ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการรายเล็กได้เนี่ยเราก็จะมีทางเลือกที่หลากหลายขึ้นครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าเกษตรเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยผู้ประกอบการก็อยากทดลองอยากทำเราก็มีสังคมในการสังสรรค์แลกเปลี่ยนเครื่องดื่มใหม่ๆหรือว่าสินค้าเกษตรใหม่ๆได้อีก
เนอร์หรือ pale ale ห้ากิโลนะ Caramelic type two ที่เป็น special malt Cararoma อีกสิบกรัมเราก็ต้องไปถอดออกมาว่า แต่ละตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้ว ในโลกของการออน ถ้าใครมีหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเนี่ยก็ต้องมามาแปลงค่าอีก อ่าภาพจะเป็นประมาณนั้นเนาะ งั้นเราก็ต้องถอดลิตรพวกนี้ออกมาเป็นไปเรื่อยๆ อ่านะครับ hop สองล่ะ hop สองมี Sabo มี Simcoe นะครับสิบนาทีหมายความว่าไง ต้มนานหกสิบนาที เรามีเราต้มเบียร์จากเวลาทั้งหมดหกสิบนาทีแสดงว่า hop หนึ่งใส่ตอนไหน
พอพอต่ออะไรเงี้ยแบบมันจะแบบเปลือกมันจะมีแทนนินเหมือนแบบ รสชาติเหมือนเปลือก แต่แต่แต่ส่วนใหญ่ก็ปิดปิดไว้ปิดคอแต่ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้คือไม่ คืออย่างเช่นแมสแบบ
แล้วที่หลังที่เหลือเหรอที่เหลือเราไว้ ก็คือการล้างกาก อ๋อรอล้างกากถูกไหมครับ ไม่ใช่ใส่แบบกะกะเอาอะไรอย่างนี้ ถามว่ากะได้ไหมกะได้ครับแต่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ อ๋อคือถ้าไม่
ใส่หม้อไปห้าโล ห้าเจ็ดสามสิบห้าก็คือมันจะดูดไปสามสิบสามจุดห้า น้ำหมึกที่เราได้ ส่วนหนึ่งก็จะถูกดูดเข้าไปในเนื้อของข้าว ใช่เนื้อของหมอ อันนี้
คือตอนนี้กระแสของเรื่องสุราเนี่ยก็ค่อนข้างมาแรงครับแล้วเราก็เป็นประธานกลุ่มธุรกิจรุ่นใหม่ของโคราชแล้วเรารู้สึกว่า เอ่อ Hop Beer House เนี่ยน่าสนใจที่ว่ามีโรงต้มเบียร์ของตัวเองแล้วก็หลายๆจังหวัดเนี่ยเขาก็สนใจเรื่องนี้ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะยกระดับสินค้าเกษตรของโคราชได้เพื่อเป็น case study หรือเป็นตัวอย่างให้กับจังหวัดอื่นๆได้ครับ วันนี้ก็เลยมีการอบรมเช่นตอนเช้าเนี่ยก็มีการสอนทำเบียร์มีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ดูว่าสินค้าของเกษตรของ local เนี่ยสามารถจะมาทำอะไรได้บ้างครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีการเสวนาแลกเปลี่ยนให้ความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายใดๆก็แล้วแต่จริงๆก็อยากให้ ปลดล็อกเรื่องกฎหมายหลาย ๆ ตัวครับ เช่นการผลิตขั้นต่ำที่สูงเกินไปครับทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะทดลองทำได้เนาะแล้วก็ถ้าอยากให้ถ้าเกิดกฎหมายตรงนี้สามารถที่จะเอื้อให้กับ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการรายเล็กได้เนี่ยเราก็จะมีทางเลือกที่หลากหลายขึ้นครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าเกษตรเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยผู้ประกอบการก็อยากทดลองอยากทำเราก็มีสังคมในการสังสรรค์แลกเปลี่ยนเครื่องดื่มใหม่ๆหรือว่าสินค้าเกษตรใหม่ๆได้อีก อีกอีกเยอะเลยครับซึ่งตอนนี้กฎหมายผมก็พูดมากไม่ได้เนาะเพราะว่าเท่าเท่าที่ดูก็คือค่อนข้างจะจำกัด ขอบเขตสำหรับ รายเล็กเยอะอยู่เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนต้องเท่านี้ต้องสิบล้านหรือว่าแสนลิตรหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ตอนนี้ก็คือล่าสุดเหมือน เอ่อกฎหมายเนี่ยสามารถแก้ได้เบื้องต้นก็คือ สามารถผลิตได้สองร้อยลิตรต่อปีถ้าเกิดสามารถดื่มเองก็ดีขึ้นครับก็อยากให้ค่อยๆแก้กฎหมายต่อไปเพื่อผู้ประกอบการรายเล็กครับผม
ก็จริงๆแล้วผมว่าเป็นกระบวนการของทางสภาอยู่แล้ว ซึ่งร่างพรบเราก็ยื่นไปแล้วครับ ก็ ก็เข้าไป คิว แล้วก็จริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องไปเสนอ ให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ ก็ยังไงฝากไปแสดงความคิดเห็นด้วย ก็ยืนยันว่าเป็นร่างเก่า แล้วก็เป็นร่างที่ดีที่สุดที่ ผมได้ทำมานะครับ ที่ก่อนกรรมาธิการ แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ก็น่าจะผ่าน ไม่ว่า สถานการณ์การเมืองมันจะเป็นยังไง เพราะว่าด้วยจำนวนของพรรคก้าวไกลที่เพิ่มขึ้น สสในสภาที่เพิ่มขึ้นรวมถึงพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็แปดพรรคร่วมที่มากกว่าครึ่งนึงเนี่ยก็น่าจะทำให้ผ่านอยู่แล้ว แล้วก็ทุกทุกพรรคก็น่าจะมีนโยบายที่สนับสนุนสุราก้าวหน้าไม่มากก็น้อยอยู่แล้วครับ ก็แน่นอนครับผมว่ามันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะ มันอาจจะไม่บอกโอ้โหอันนี้จะเปลี่ยนประเทศไปเลย แต่คือผมว่า มันอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของว่าให้ประชาชนคนธรรมดาเนี่ยได้มีโอกาสเท่ากับนายทุนนะครับ คือทำไมเราทำใบขับขี่มาเรายังมีแบบ เอ่อบอกว่าทำใบขับขี่ขับรถส่วนตัวยังขับรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปได้อะคนรวยคนจนก็ขับรถ แบบสี่ล้อเท่ากันได้ใช่ไหมครับแล้วทำไมทำเบียร์ทำไม่ได้อะครับทำไมต้องให้เป็นคนรวยมหาศาลถึงจะทำได้อย่างเดียวเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมัน เป็นหนึ่งในใบอนุญาตที่มีปัญหาในประเทศไทยในกว่า แปดพันแปดร้อย ใบอนุญาตที่ จำกัดศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าแก้ได้มันก็จะส่งผลเป็นโดมิโนต่ออุตสาหกรรมอื่นด้วยครับ